สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับนิวคนดีคนเดิมนะครับกับรายการ What New กับเรื่องอะไรก็ได้นะครับที่เพื่อนๆและผมเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะรู้ไปพร้อมๆกันครับ ปกติแล้วนะครับเวลาเราเข้าไปในเว็บไซต์ต่างๆ เวลาเราเห็นข้อความใช่ไหม text ต่างๆ หรือว่า element ต่างๆ ที่อยู่บนหน้าจอเว็บไซต์ ก็คงจะไม่รู้สึกแปลกอะไรเลย แต่ถ้าเกิดว่าผู้ใช้งานเนี่ยเป็นผู้ที่มีความบกพร่องทางร่างกาย ลองนึกดูนะครับว่าเขาเนี่ยจะใช้งานเว็บไซต์เหล่านั้นได้ยังไงสำหรับผู้ที่มีความบกพร่องนะครับแม้ว่าจะเป็นส่วนน้อยนะครับที่อยู่ในกลุ่มของผู้ที่ใช้งานเว็บไซต์เนี่ยแต่เรานะครับในฐานะคนทำงานสาย dev เนี่ยก็ควรที่จะเข้าใจนะครับแล้วก็ให้ความสำคัญกับบุคคลเหล่านี้ด้วย ดังนั้นถ้าเกิดว่าเรานะครับมีตัวช่วยในการที่ทำให้บุคคลเหล่านี้เนี่ยสามารถใช้งานเว็บไซต์ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย ซึ่งเราเนี่ยนะครับก็ควรที่จะทำให้เว็บไซต์ของเราเนี่ยมี accessibility ที่มากที่สุดนะครับเพื่อที่ให้เว็บไซต์เนี่ยใช้งานได้ง่าย และ support ผู้ที่มีความบกพร่องในด้านต่างๆ ให้ได้มากที่สุดนะครับเรามาดูกันดีกว่านะครับว่ากลุ่มคนที่มีความบกพร่องทางด้านต่างๆ หรือว่า disability เนี่ยมีทั้งหมดกี่ประเภทแล้วก็อะไรบ้างนะครับ กลุ่มผู้ที่มีความบกพร่องนะครับสามารถแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ๆได้ทั้งหมด สี่ กลุ่ม โดยกลุ่มที่หนึ่งนะครับก็คือผู้พิการทางการได้ยินครับ โดยกลุ่มคนเหล่านี้นะครับสามารถเริ่มแบ่งได้ตั้งแต่กลุ่มคนที่ได้ยินเสียงที่เบามากๆ หรือว่าได้ยินไม่ชัดเจนเนี่ยไปจนถึงนะครับกลุ่มคนที่ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับก็คือถ้าเกิดเว็บไซต์ของเรานะครับมีสื่อต่างๆนะครับที่ใช้เสียงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคลิปเสียงนะครับหรือว่าวิดีโอกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยก็จะไม่สามารถรับรู้ข้อมูลเหล่านั้นได้ สิ่งที่เราสามารถทำได้นะครับก็คือการเพิ่มซับไตเติลหรือว่าคำบรรยายให้กับคลิปเหล่านั้นนะครับเพื่อให้สามารถอ่านแล้วก็เข้าใจเนื้อหาเหล่านั้นได้นั่นเอง ถัดมาผู้พิการทางการมองเห็นสำหรับกลุ่มที่มีความบกพร่องทางการมองเห็นนะครับเราสามารถแบ่งได้ออกเป็น สอง กลุ่มย่อยนะครับก็คือ หนึ่ง ผู้ที่มองไม่ชัดนะครับวิธีช่วยเหลือกลุ่มคนเหล่านี้ก็คือเราควรที่จะทำ interface ของเราเนี่ยให้มีขนาดใหญ่แล้วก็ง่ายต่อการอ่าน เช่นนะครับ ยู ไอ ต่างๆเนี่ยจะต้องมีขนาดที่ใหญ่แล้วก็ชัดเจนนะครับ element ต่างๆนะครับมีสีที่ contrast กันนะครับอย่างดำกับขาวหรือว่าสีคู่ตรงข้ามกัน ตัวหนังสืออาจจะต้องใหญ่สามารถอ่านแล้วเข้าใจได้ทันที ซึ่งปกติแล้วนะครับกลุ่มคนที่มีปัญหาเหล่านี้เนี่ยจะเป็นผู้สูงอายุกันซะส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าคนที่ไม่สูงอายุก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นถ้าเกิดว่าจะออกแบบเว็บไซต์หรือว่าจะทำเว็บไซต์ประมาณนี้เนี่ยก็ควรคำนึงถึงกลุ่มนี้ด้วยถัดมาอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือกลุ่มคนที่ตาบอด คนตาบอดนะครับปกติเนี่ยถ้าเกิดอยากจะใช้เว็บไซต์นะครับเขาจะใช้ตัวช่วยนะครับที่เรียกว่า Screen Reader นะครับซึ่งเจ้าตัวช่วยตัวนี้นะครับจะทำการอ่านข้อความนะครับที่อยู่บนเว็บไซต์เนี่ยออกมาเป็นเสียง ซึ่งจะช่วยให้ผู้ที่มีความพิการทางด้านสายตามองไม่เห็นเนี่ยสามารถเข้าใจข้อความหรือว่าสิ่งที่เว็บไซต์เนี่ยต้องการจะสื่อได้นะครับดังนั้นนะครับการวางโครงสร้างของ เอช ที เอ็ม แอล เนี่ยก็ควรที่จะให้ง่ายต่อเจ้าตัว Screen Reader ในการอ่านด้วย เช่น tag image อย่างเงี้ยนะครับก็ควรที่จะมี attribute alt นะครับที่เป็นการบรรยายรูปภาพสำหรับผู้ที่มองไม่เห็นเลยเนี่ยให้สามารถเข้าใจรูปภาพนั้นได้ นอกจากนี้นะครับยังมีกลุ่มคนที่เป็นกลุ่มตาบอดสีด้วย ถ้าเกิดว่าเว็บไซต์เนี่ยใช้สีที่ไม่ support กับกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยกลุ่มคนเหล่านี้ก็จะใช้งานเว็บไซต์ได้ยากขึ้นด้วย วิธีช่วยนะครับก็คือเราอาจจะนำเจ้าพวกไอคอนรูปทรงต่างๆเนี่ยมาช่วยจำแนกสิ่งที่อยู่ต่างๆบนหน้าเว็บนะครับเพื่อให้เขาสามารถเข้าใจได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ถัดมากลุ่มที่สามนะครับกลุ่มที่มีความบกพร่องทางด้านร่างกาย ในกลุ่มคนเหล่านี้นะครับเขาอาจจะเป็นมาตั้งแต่เกิด หรือว่าประสบอุบัติเหตุทำให้สูญเสียความสามารถในการใช้ร่างกายไปนะครับ เช่น อาจจะสูญเสียมือนะครับหรือว่าแขนเนี่ยจนทำให้การใช้งานเว็บไซต์เนี่ยเป็นไปได้ยาก ดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าเว็บไซต์ของเราเนี่ยใช้งานยากเกินไปนะครับ เช่น การกดปุ่มค้างเอาไว้นานๆ หรือว่าการกระทำที่มีเวลาจำกัด ซึ่งอาจจะส่งผลต่อร่างกายของผู้ใช้งานคนนั้นได้จริง ๆ ดังนั้นนะครับสิ่งที่เราพอจะช่วยได้เนี่ยก็คือการออกแบบเว็บไซต์ของเรานะครับให้รองรับอาจจะทั้งเมาส์นะครับคีย์บอร์ดรวมไปถึง input อื่นๆ ที่นอกจากการใช้แค่มืออย่างเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงหรือว่าสายตานะครับและกลุ่มสุดท้ายนะครับคือกลุ่มคนที่มีความบกพร่องทางการรับรู้ครับผู้มีอาการด้านการรับรู้เนี่ยนะครับก็ยังสามารถพบได้อีกหลายประเภทเช่นกันนะครับอย่างเช่น ผู้มีปัญหาด้านการเรียนรู้ ดังนั้นนะครับสิ่งที่เว็บไซต์ควรจะมีเนี่ยก็คือ interface ที่มีความง่ายนะครับ text ที่อ่านแล้วเข้าใจได้ทันที ถ้าเกิดมีการใช้แสงที่กระพริบถี่เกินไป หรือว่าแอนิเมชันของเว็บไซต์เราเนี่ยมีการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วเกินไปอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้เกิดอาการได้ ดังนั้นถ้าเกิดว่าหากต้องการใช้จริงๆนะครับก็ควรจะเพิ่มทางเลือกในการปิดสิ่งเหล่านี้ให้ด้วย ประเภทสุดท้ายของกลุ่มนี้นะครับก็คือกลุ่มคนที่มีอาการของ dyslexia หรือว่าอ่านข้อความได้ยาก ดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าอยากทำให้กลุ่มคนเหล่านี้ด้วยเนี่ยก็อาจจะทำข้อความที่ทำมาเพื่อให้คนกลุ่มนี้อ่านโดยเฉพาะ เช่น ใช้ฟอนต์ที่ต่างออกไป หรือว่าเพิ่มระยะห่างระหว่างบรรทัดให้มีความกว้างมากขึ้นเนี่ยก็จะสามารถช่วยให้เขาอ่านได้ง่ายขึ้นนั่นเอง แน่นอนว่านะครับการพัฒนาเว็บไซต์โดยปกติแล้วเนี่ยเพื่อนๆ หรือว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่เคยคำนึงถึงจุดนี้มาก่อนเลยนะครับเพราะว่าเราเองนะครับอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้มีความผิดปกติอะไรเลย ซึ่งถ้าหากเราคำนึงถึงกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับรายละเอียดเชิงเทคนิคนะครับแนะนำให้ไปอ่านใน guideline นี้เลยนะครับก็คือ WAI นะครับหรือว่า Web Accessibility Initiative ได้เลยนะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างตรงนี้เลยโอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับหัวข้อในวันนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีคอมเมนต์หรือว่ามีข้อแนะนำเพิ่มเติมสำหรับการทำเว็บไซต์เพื่อกลุ่มบุคคลเหล่านี้นะครับก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ที่ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับผมเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมเหมือนเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมนิวนะครับ BorntoDev ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ